มันตากรวมกันบ่ได้ดอก ตากแยกกันแบบนี้มันดีแล้ว เฮากับเธอมันคนละชั้นกัน เธอมันชั้นสูง เฮามันชั้นต่ำ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน มาเบิ่งนะครับพี่น้อง ผู้ลางคนได้แนวเล่นมาให้ผมอีกแล้ว เลิกงานมากะกะสิบ่ให้เฮาอยู่ซื่อๆได้เดี๋ยวนี้ นางบอกว่านะครับ อยากกินเนื้อแดดเดียวว่าซั่น แต่ว่าถ้าไปซื้อเขานี่ผมรู้สึกว่ามันสิแพงครับ 50 บาทนี่ได้น้อยเดียว กินกะทรงสิบ่อิ่มดอก เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมก็เลยสิมาลงมือเฮ็ดเองเลยครับ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดไว้แล้วมันก็ได้กินหลายเทื่อนั่นนะครับ มื้อนี้เลิกงานมาผมก็แวะตลาดนั่นแหละครับ ได้มาสองอย่างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อหมูครับพี่น้อง เอามาทำการแล่ออกก่อนเลยครับ ผมก็จะซอยออกเป็นแนวนี้นะครับพี่น้องนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนั่นครับ ถ้าเฮาอยากกินง่ายๆนะครับ เวลาเฮาซอยเฮาก็ซอยแบบตัดลายเนื้อนั่นนะครับ ถ้าเฮาซอยไปนำลายเนื้อ บัดเวลาเฮามากินมันจะหยาบ หลังจากหั่นเนื้อหมูแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้ในส่วนของเนื้องัวเบิ่งแน่ ผมเลือกเอาในส่วนที่เฮ็ดเนื้อแดดเดียวแซ่บที่สุดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเลาะชายโครงครับ ด้านนอกสองฝั่งจะติดมัน แล้วตรงกลางจะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆเลยครับ เวลาเฮาหั่นนะครับ เฮาจะหั่นตัดลายเนื้อนะครับ ตัวนี้เป็นลายเนื้อนะครับ จะไปแบบนี้ ผมก็จะหั่นตัดลายเนื้อแบบนี้ แล้วก็จะหั่นเป็นตอนน้อยๆ ตอนบางๆนะครับ เพราะว่าแบบเวลาเฮาเอาไปตากนะครับ มันก็จะแห้งไวนะครับ แล้วก็แห้งส่ำกันนะครับ ระหว่างทางในกับทางนอกนะครับ นี่เลยนะครับ ได้ตอนบักงามๆเลยครับพี่น้องนะ หลังจากที่เตรียมเนื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮามาเตรียมเครื่องหมักกันเลยนะครับ ผมก็สิใส่เป็นกระเทียมจีนนะครับ หรือว่าผู้ใดมีกระเทียมไทยก็สามารถใส่กระเทียมไทยก็ได้นะครับ แล้วทีนี้ผมก็ทำการปั่นนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องปั่นก็ใส่ครกตำเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องปั่นก็สิสะดวกสบายเด้ครับพี่น้อง นี่เลยครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ แล้วมาเริ่มหมักกันเลยนะครับ ผมสิใส่สัดส่วนส่ำกันนะครับ ระหว่างหมูกับเนื้อ มื้อนี้ได้มาอย่างละครึ่งกิโลนะครับ กระเทียมปั่นผมใส่ช้อนครึ่งนะครับ เกลือ 1 ส่วน 3 ของช้อนนะครับ น้ำตาลครึ่งช้อน ผงชูรสแล้วแต่มักนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมใส่ถุงมือวิเศษนะครับ คนๆนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทำการหมักเนื้อก่อนนะครับ มื้อนี้ผมจะเฮ็ดแยกกันเด้อนะครับ ระหว่างเนื้อกับหมูนะครับ ตัวนี้เนื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ พอหมักเนื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถุงมือวิเศษก่อนนะครับ เพราะว่าศรีภรรยาเพิ่นบ่กินเนื้อนั่นนะครับ เวลาเฮาหมักหมูนะครับ เฮาก็ต้องเปลี่ยนถุงมือนะ เพิ่นบ่ได้กินเนื้อ แต่ว่าก็บ่ได้รังเกียจดอกครับพี่น้อง แต่ว่าในเมื่อเฮาเฮ็ดกินเนาะ เฮาก็เฮ็ดแยกกันแบบนี้ล่ะครับ มันก็จั่งจะบ่มีกลิ่นตัวละครับ เพราะว่าเนื้อนี่ก็จะกลิ่นแฮงกว่าหมูแหน่จักหน่อยนึง หลังจากที่หมักแล้วเรียบร้อยนะครับ ปะ เอาไปขึ้นคอนโดกันเลยบาดนี้ครับ หมูผมจะตากไว้ชั้นบนนะครับ แต่ว่าเนื้อผมจะตากไว้ชั้นล่าง ก็ตากไว้คนละชั้นแบบนี้ล่ะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนเพิ่นสิบ่กินเนื้ออีหลีเลย ถ้าเฮาตากไว้ข้างบน น้ำของเนื้อมันก็จะย่อยใส่หมูแม่นบ่ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมตากหมูไว้ข้างบนแล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำในส่วนของหมูย่อยใส่เนื้อมันก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วล่ะครับ ก็สิตากไปหา 4 โมงแลง ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง เบิ่งแน่นะครับ ตอนเฮ็ดตอนเช้าแดดดีดี เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันนะครับ สิได้หนึ่งแดดหรือหนึ่งฝน <laughs> ตัดภาพมาอีกทีหนึ่งนะครับ ศรีภรรยาเลิกงานมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ร้อนนะครับพี่น้อง แถมเนื้อแห้งแบบพอดีพอดี แล้วศรีภรรยาเพิ่นถามว่า เอ้า คือตากคนละชั้น ชั้นเดียวมันบ่พอบ่ ผมก็เลยตอบไปว่า เฮากับเธอมันคนละชั้นกัน เธอมันชั้นสูง เฮามันชั้นต่ำ <laughs> นี่แหละครับ ก็สิได้เนื้อแดดเดียวแบบงามๆแนวนี้เลยครับพี่น้อง เบิ่งแน่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บได้บัดนี้ครับ หลังจากนั้นเฮาก็บ่รีรอเลยนะครับ ก็สิมาย่างเอานะครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าที่จริงแล้วผมว่าทอดนี่กำลังสิพอดีเด้นะครับ เพราะว่าเนื้อแดดเดียวส่ำนี้นะครับ เฮาเอามาทอดมันสิพอดี แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ทอดดอกนะครับ เพราะว่าพากันไอนั่นนะครับ ก็เลยบ่อยากกินน้ำมันหลาย ถ้ากินน้ำมันหลายเดี๋ยวมันก็สิไอตื่มไปอีก เดี๋ยวก็สิบ่เซาจักเทื่อ ก็เลยย่างเอาแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของการย่างนะครับ ก็สิได้กินแบบหอมๆเลยเด้อครับ คือเห็นแต่คราวแต่กี้เนาะ ก็สิบ่ได้ทอดดอก ส่วนมากก็สิย่างเอาแบบนี้ล่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้อมันตอนน้อยนั่นนะครับ มันก็เลยหลอดเหล็กย่างดู๋ คิดพ้อว่าเฮามีหม้อย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเอามาลองเบิ่งหลังจากที่สั่งมา บ่ทันได้ลองจักเทื่อ ได้การนี่เด้อครับพี่น้องนะครับ ผมก็ย่างแบบนี้ล่ะครับ นี่เลยนะครับ เบิดปัญหานะครับ เนื้อหลอดเหล็กย่าง เอาหมูขึ้นจานแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเนื้อก็กำลังพอดีพอดีนะครับ นี่เลยนะครับ ทำการเอาขึ้นจานคือกันนะครับ พุ้นนะนะครับ มาแซ่บๆนำกันเด้อบัดนี้ครับ นี่ครับ เวลากินนะครับ เอาใส่คำเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็หม่ำเข้าไปบัดนี้บะนะครับ สุดยอด ผมสิบอกว่าเวลาผมหมักเนื้อนะครับ ผมจะหมักแบบโบราณเลยเด้นะครับ ตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด ก็คือใส่ตั้งแต่เกลือ ผงชูรสนะครับ น้ำตาล หรือว่าบางคนเพิ่นบ่มักน้ำตาลเพิ่นก็บ่ใส่ แล้วก็กระเทียมนะครับ รสดีไม่ใส่นะครับ ผงปรุงรสอิหยังต่างๆนะครับ ผมสิบ่ใส่ เพราะว่าผมว่าหมักแบบสูตรโบราณนี่มันแซ่บที่สุดแล้ว เฮาก็สิได้กลิ่นของเนื้อนะครับ ได้กลิ่นความหอมของกระเทียมออกมาแบบตรงๆเลยครับ ก็ในส่วนที่เหลือนะครับ เฮาก็สามารถเก็บใส่ตู้ไว้บาดนี้ครับ ก็คือเอาห่อใส่ใบตองแบบนี้ล่ะ แล้วก็เอาใส่ถุงสามารถเก็บใส่ในตู้ไว้ เก็บไว้กินได้โดนอีหลีเด้อครับ สำหรับเนื้อแดดเดียวนี่ แต่ทีนี้เฮาคิดอยากเอามาย่างหรือเอามาทอดนะครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินยามใดก็ได้ครับพี่น้อง แล้วก็เหมาะสำหรับเป็นเมนูเร่งด่วนเนาะ ตื่นยามมื้อเช้ามาไปเฮ็ดงานนะครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ ถิ่มใส่กระทะก็สามารถกินได้เลยครับ